TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะอ๋อพัลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของอาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการการท่องเที่ยว โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาระมีผลกิจค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับคุณอ๋อสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะไปย้อนวันวานกันภายใต้หัวข้อที่ว่าเพชรในตมใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ถูกต้องครับเนื่องจากเป็นโครงการพิเศษนะครับเป็นโครงการที่ปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นโครงการอบรมที่มีความร่วมมือระหว่างกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในพระราชอาณาจักรหรือกอรมนนะครับ
ค่ะ
ร่วมกับคณะที่มีการเปิดการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นคณะครุศาสตร์หรือศึกษาศาสตร์นะครับอันนี้เป็นขอบข่ายการร่วมมือระหว่างกอรมนกับคณะศึกษาศาสตร์เอกประถมศึกษานะครับก็เป็นโครงการที่ผ่านมติคณะรัฐมนตรีนะ มีการเลือกเฟ้นนิสิตนักศึกษาที่เป็นครูนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าใครเข้าโครงการเนี่ยคุณอ๋อมันดีมากเลยคือเขาจะได้รับการสอบบรรจุเลยนะ
อืม ค่ะ
เป็นข้าราชการเลยแล้วก็นำไปถ่ายทอดปลูกฝังอุดมการณ์ของชาติทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งอยากจะนำเรียนท่านผู้ฟังและทุกท่านได้ทราบว่าเราให้ความสำคัญกับการศึกษาวิชาการเป็นหนึ่งเนี่ยแต่เราได้มาพิจารณาดูแล้วว่าสิ่งอื่นใดเนี่ยต้องปลูกฝังความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก่อน แล้วเราค่อยผ่องถ่ายเรื่องของวิชาการความรู้ต่างๆเพราะนั้นความรู้โครงการพระเยตมจึงจัดขึ้นในครั้งนี้ ก็มี มติจากที่ประชุมของกระทรวงนะฮะที่รับผิดชอบและหน่วยงานของอวว่าถ้าหน่วยงานไหนที่มีการจัดการเรียนการสอนครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์จะต้องมีเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไปด้วยเพราะนั้นโครงการพระเนตรมก็เลยเกิดขึ้นผมก็ได้รับหน้าที่ในการบรรยายให้ความรู้เรื่องของความภาคภูมิใจในชาติโดยใช้หัวข้อว่า วิวัฒนาการความมั่นคงของชาติผมใช้หัวข้อย่อยนี่ไม่รู้ว่าท่านผู้ฟังอ๋อจะแปลกใจไหมผมใช้คำว่าคูน้ำคันดินคลองแม่น้ำ ไอ้คำ 4-5 คำเนี่ยมันเป็นพื้นฐานเชิงกายภาพท่านผู้ฟังครับว่าประเทศเราอ่ะมันจะมีความมั่นคงได้ต้องมีการระบบจัดการเป็น
ค่ะ อืม
city เป็น state เป็นเมือง เมื่อเป็นเมืองอ่ะไม่ใช่หมู่บ้านแล้วก็ต้องมีการขุดคูน้ำคันดินใช่ไหมความมั่นคงไหมอ่ะ
ค่ะ
มีการสร้างกำแพงเมืองความมั่นคงไหมอย่างง่ายๆเนี่ยถ้าผู้ฟังลองนึกภาพ Great Wall ทุกคนคงรู้จักดีกำแพงเมืองจีนถูกไหมฮะ
ค่ะ
กำแพงเมืองจีน Great Wall เนี่ยเขาไม่ได้สร้างขึ้นเพราะความสวยงามความยิ่งใหญ่อลังการซึ่งก็อาจจะมีว่าแสดงศักยภาพของ จีนสมัยโบราณตั้งแต่สมัยจินสมัยถังแล้วก็ว่ามาเนี่ย
อืม
แต่ความจริงแล้วคืออะไรคือความมั่นคงของชาติในการปกป้องการลุกรานของพวกมองโกสมัยก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เป็นพื้นฐานสำคัญของความมั่นคงของชาติผมให้ความรู้เรื่องของการจัดระบบ คูน้ำคันดินขุดคลองและก็แม่น้ำในเมืองเริ่มต้นตั้งแต่ ยุคประวัติศาสตร์แรกของเราคือทวารวดีเนี่ยเราพบการสร้างความมั่นคงทางด้านกายภาพของคูเมืองในการขุดคูน้ำคันดินที่เป็นรูปแบบเฉพาะแบบเดียวของประวัติศาสตร์ในประเทศไทยคือระบบคูน้ำคันดินไม่เป็นระบบไม่เป็นระเบียบคือเขาจะขุดคูน้ำคันดินไปตาม ความภูมิศาสตร์ของพื้นที่ว่าจะโค้งว่าจะวนว่าจะกลมเหตุผลที่ยังไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมนะเราอาจจะวิเคราะห์ได้ว่าเป็นระบบคูน้ำคันดินของเมืองที่อยู่ช่วงเชื่อมต่อระหว่างยุคก่อนประวัติศาสตร์ยุคประวัติศาสตร์เพราะนั้นเราจะพบในเมืองทวารวดีทั่วเมืองไทยเนี่ยเป็นยุคแรกที่เป็นประวัติศาสตร์ที่เป็นรัฐโบราณเนี่ยที่มีการสร้างความมั่นคงในการสร้างระบบคูน้ำคันดินไว้รอบเมืองนอกจากการทำระบบคูน้ำคันดินแบบไม่เป็นระบบสี่เหลี่ยมแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์ในการใช้อุปโภคบริโภคการคมนาคมการติดต่อสื่อสารและอื่นๆด้วยเพราะนั้นเริ่มต้นคือทวารวดี อีกสมัยหนึ่งที่มีพัฒนาการต่อมาท่านผู้ฟังครับที่มีการใช้ระบบของคูน้ำคันดินเพื่อเสริมศักยภาพความมั่นคงของรัฐก็คืออาณาจักรขอมโบราณ
ค่ะ
อาณาจักรขอมโบราณเนี่ยคุณอ๋อถ้าเราสังเกตถ้าเราไปตามปราสาทต่างๆอย่างเช่นซีอังกอร์วัดแอนได้ซีอังกอร์ธมแอนได้ต้องไปดูคุณอ๋อเคยไปยัง
อา ยังค่ะ
โอ้มีโอกาสต้องไปมันอลังการมากเลยถ้ามีเวลาน้อยก็ดูแถวภาคอีสานภาคตะวันออกหรือเมืองกาญปราสาทเมืองสิงห์ก็มี เราจะเห็นได้ว่าการจัดการระบบของคูน้ำคันดินและแผนผังของอาณาจักรขอมโบราณหรือเขมรเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนจากทวารวดีและเป็นสี่เหลี่ยมเป๊ะเลยนะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าอะไรก็ตามเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมมีความ balance มีความ เท่ากันสมมาตรเท่ากันก็เป็นการเห็นได้ว่าการให้ความสำคัญของคูน้ำคันดินยังคงสืบทอดมาจากสมัยทวารวดีแต่เปลี่ยนแบบฟอร์มมาเป็นรูปแบบเป็นมาตรฐานสี่เหลี่ยมมากยิ่งขึ้น ไอ้รูปแบบของคูน้ำคันดินที่เป็นสี่เหลี่ยมนำไปถึงการสร้างเมืองกำแพงเมืองเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยท่านผู้ฟังมันสืบตั้งแต่เขมรมาจนถึงทุกวันนี้เลยอันนี้คือสิ่งที่มีความสำคัญนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีการสร้างระบบคูน้ำคันดินล้อมปราสาทหรือเราเรียกว่าบาราย ถ้าท่านผู้ฟังคุณออกไปเที่ยวตามปราสาทต่างๆของขอมเนี่ย
ค่ะ
เราจะพบบารายนะบารายถ้าไปอะไรไปพนมรุ้งใช่ไหมที่บุรีรัมย์
อืม ค่ะ
ถ้าไปพิมายที่โคราชหรือใกล้ๆที่ปราสาทกำแพงแรงเมืองสิงห์อ่ะที่มีการขุดบารายก็คือสระน้ำก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมแน่นอนละเป็นหน้าที่ในเชิง concept วิทยาก็คือเป็นหน้าที่สีทันดรล้อมจักรวาล เป็นหน้าที่ในการป้องกันข้าศึกลุกลามเป็นหน้าที่ในการอุปโภคบริโภคและชำระร่างกายให้สะอาดก่อนเข้าเทวสถานหรือพุทธสถาน ก็ยังคงเห็นความสำคัญของการจัดทำคูน้ำคันดินแต่เขมรนะคุณอ๋อรู้ไหมมีหนึ่งสิ่งที่มหัศจรรย์มากเลยรู้ไหมว่าผมกำลังพูดถึงบารายอะไรอาจจะเดาได้ไหมครับ
เอไม่แน่ใจอะค่ะอาจารย์คะ
คุณอ๋อเคยฟังเคยได้ยินคำนี้ไหม East บารายกับ West บาราย
อาเคยได้ยินค่ะ
โอ้โหมันอลังการมากเลยนะถ้าฟังแล้วฟังลองฟังผมไปแล้วเข้าไป Google ไปกดดูโอ้โหมันเขาขุดได้ยังไงเป็น10กิโลเป็นกิโลกิโลสองอ่างเลยนะอันเนี้ยทั้งที่เขาอะมีความโดดเด่นเรื่องของการเป็นเมืองโบราณเขมรที่อยู่ใกล้กับโตนเลสาบซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย แต่เขาก็ต้องมีความสำคัญในการสร้างความมั่นคงของรัฐนอกจากขุดกำแพงเมืองคูน้ำแล้วขุดบาลายแล้วยังขุดอภิมหาบารายขนาดใหญ่2อ่างคือเวสบารายกับอีสบารายด้วยเราเห็นได้ว่ากษัตริย์สมัยโบราณตั้งแต่โบราณมาถึงรัฐจารีถึงปัจจุบันเนี่ยให้ความสำคัญกับระบบน้ำการจัดการน้ำและการป้องกันข้าศึกอันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญของความมั่นคงของชาตินะฮะแต่ถ้าใครเคยไปที่กัมพูชาคุณอ๋อจะพบว่าอีสบารายที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกมันหายไปเกือบครึ่งเลยนะปัจจุบันถ้าใครไปเหมือนกับไปดูทุ่งนาปกติ ส่วนเวสบารายยังจะพอเห็นน้ำนะแล้วก็มีปราสาทแม่บุญตะวันตกตะวันออกอยู่กลางบารายอันนี้คือยิ่งใหญ่มากสำคัญมากเลย
ค่ะ อา
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับอาณาจักรของเขมรโบราณเนี่ยยังแผ่อาณาเขตเข้ามาในเขตประเทศไทย ถ้าเราพูดถึงรัฐต่อมาที่มีเรื่องของการจัดทำระบบคูน้ำคันดินคลองแม่น้ำแล้วเมืองไทยครั้งแรกคือสุโขทัย
อืม
แน่นอนล่ะก่อนที่จะมี พ่อขุนศรีอินทราทิตพ่อขุนบานเมืองเนี่ยเรามีขอมอยู่ก่อนแล้วสมัยปลายบายนนะประมาณช่วงของรัชกาลก่อนหน้าหลังพระเจ้าชัยมันที่7เนี่ยก็ขยายอำนาจเข้ามาในเขตประเทศไทยสมัยก่อนซึ่งไม่ใช่ไทยนะเป็นรัฐโบราณมันก็ทับซ้อนกันนะทับซ้อนกัน ซึ่งไอ้สิ่งหนึ่งอ่ะที่มันทำให้อารยธรรมของขอมยุคนี้ท่านผู้ฟังที่มันแผ่เข้ามามันคือศาสนาซึ่งอันนี้จะเป็นอีก factor หนึ่งที่จะพูดเรื่องของความมั่นคงเอาไว้ในครั้งต่อไปว่ามันมีศาสนาหนึ่งคือศาสนาพุทธจะเป็นเถรวาทมหายานไม่รู้ละมันก็เข้ามานะครับตามเส้นทางเผยแพร่พระราชอำนาจและเผยแผ่ศาสนาบางคนก็ว่าตามเส้นทางราชมรรคาเราจะพบว่ามีขอมอยู่กลุ่มหนึ่งเรียกว่าขอมสมาดโขนลำพง ขอมสมาดโขนลำพงซึ่งมาอยู่ที่สุโขทัยเราพบหลักฐานทางโบราณคดีพบว่าเราพบเมืองโบราณที่มีอารยธรรมของขอมอยู่ก่อนเช่นศาลตาผาแดงวัดเจ้าจันทร์นะฮะหรือแม้แต่วัดพระพายหลวงเป็นเขมรมาก่อนเขาก็เอาเรื่องของการจัดการระบบของ คูน้ำคันดินสี่เหลี่ยมกำแพงเมืองสี่เหลี่ยมแล้วก็การสร้างบารายเหมือนกันแต่เรียกว่าตะพังมาแทนแต่คุณอ๋อรู้ไหมว่าคูน้ำคันดินสุโขทัยอ่ะมันมหัศจรรย์มากหนึ่งสิ่งลองเดาที่คืออะไร
เอความมหัศจรรย์ของมันเหรอคะ
ใช่มันซ้อนกันถึงสามชั้นน่ะ ปกติแล้วถ้าฟังก็ออกแล้วนึกภาพเรามีเมืองเป็นสี่เหลี่ยมถูกไหมครับ
อืม ถูกค่ะ
แล้วก็จะมีการทำกำแพงเป็นสี่เหลี่ยมถูกไหมฮะแล้วนอกกำแพงก็เป็นคูน้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยม
ค่ะ อืม
แต่อันเนี้ยมันเป็นคูน้ำคันดินคูน้ำคันดินคูน้ำคันดิน3ครั้ง3ช่วงอ่ะ
อืม
เราเรียกว่าตรีบูรโอ้โหอันนี้มันมหัศจรรย์มากเลยคือเขาเอา น้ำที่เก็บไว้ที่ทำนบเหนือเมืองอ่ะถ้าใครไปสุโขทัยจะเป็นทะเลสาบสลิพงอ่ะแล้วก็ให้ไหลตามลำส่งน้ำมาเนี่ยแล้วก็มาไหลคดไปคดมาคดไปคดมาอยู่ในตรีบูร3ชั้นเนี่ยโอ้โหมันเป็นการป้องกันข้าศึกเพื่อความมั่นคงถึง3ชั้น มันยังเป็นการกักเก็บน้ำให้มากกว่าเดิม1ชั้นโอ้มันมหัศจรรย์มากเลยนะท่านผู้ฟังคุณอ๋อ
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสไปเนี่ยคุณจะเข้าสุโขทัยทางตำบลเมืองเก่าหรือคุณจะมาทางศรีสำโรงอะไรต่างๆเนี่ยก็จะผ่านตรีบูรตอนนี้มันเป็นเทินดินหมดแล้วผมมาเสียดายมากเลยนะเวลาพานิสิตนักศึกษาหรือคนไปเที่ยวน่ะแน่นอนเขาก็ต้องไปดูวัดมหาธาตุถูกไหมคุณอ๋อ
ใช่ค่ะ
พระศรีชุมอะไรต่างๆนานาแต่ไกด์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ความรู้หรือชี้ให้ดูเลยว่าไอ้เทินดินที่เธอเห็น3ครั้งเนี่ยมันคือมหัศจรรย์ของการจัดการระบบคูน้ำคันดินเรียกว่าตรีบูรของสุโขทัย
อา อืม
ถ้าเราไม่รู้เรื่องนะพวกพี่น้องที่ไปนะเขาก็ไม่รู้หรอกอาจารย์มันคืออะไรอ่ะ มันคือท้องร่องเหรอพระเจ้าช่วยมันก็กลายเป็นคูตรีบูรอลังการกันอ๋อเนี่ยมันก็น่ามันเขาก็ไม่ผิดนะกลายเป็นท้องร่องนี่คือความยิ่งใหญ่มากและจากนั้นเมื่อเขาเอาคูน้ำคันดินตรีบูรแล้วเขาก็ไหลเข้ามาในเมืองถ้าเราเคยไปที่สุโขทัยซึ่งอ๋อเคยไปอย่างเช่นที่ผ่านมาลอยกระทงเนี่ยแล้วก็ลอยกันในตระพังใช่ไหมตระพังสีตระพังอะไรต่างๆใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ อา ค่ะ
วัดที่สุโขทัยอ่ะเขาก็ชักน้ำจากตรีบูรมาอยู่ล้อมรอบวัดบริเวณวัดซึ่งทำหน้าที่เป็นในการ
อา
concept ของเขาพระสุเมรุมีมหาสมุทรล้อมพระเจดีย์ทำหน้าที่เป็นการปกป้องบอกเขตบริเวณของวัดและที่สุดยอดมากรู้ไหมคืออะไร
อะไรคะ
ไอ้สระน้ำที่ล้อมรอบวัดสุโขทัยยังทำหน้าที่เป็นอุทกเสมาด้วย
อ
คือเสืมาน้ำซึ่งส่วนใหญ่เราไปทางโบสถ์แต่เราก็จะมีใบเสมาใช่ไหมปากแปดจุดใช่ไหมบอกอันนี้เราใช้
ม
ตะพังอ่ะซึ่งชักน้ำจากตรีบูรจากสริพงษ์มาต่อเนื่องกันเนี่ยแล้วก็มาทำเป็นอุทกเสมาล้อมเพราะฉะนั้นเราไปที่สุโขทัยเราจะเจอสระตะพังต่างๆอยู่ล้อมรอบไปหมดเลยนี่คือความสำคัญอันดับหนึ่งแล้วสุโขทัยเนี่ย คุณอ๋อรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงต้องทำสริพงษ์ทำนบทำไมถึงต้องทำตรีบูร3ชั้นมีน้ำขั้น3รอบทำไมต้องชักน้ำมาอยู่ที่บริเวณรอบวัดอ๋อลองเดาสิ
น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมการในเรื่องของการรับศึกอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ถูกหนึ่งรับศึกป้องกันก็ผมก็รับได้นะอีกอันหนึ่งคุณอ๋อต้องเข้าใจก่อนนะสุโขทัยอ่ะคุณอ๋อเคยไปตอนหน้าแล้งนะ
ไม่เคยค่ะ
พระเจ้าช่วยมันร้อนมาก มันร้อนมากคือแม่น้ำยมนะผมไปเราสังเกตไหมสุโขทัยน้ำท่วมทุกปี เห็นไหมน้ำท่วมเยอะมากที่มีข่าวว่าจะสร้างให้สร้างแก่งเสือเต้นน่ะน้ำมันเยอะมากถ้าผู้ฟังคุณอ๋อลองมีโอกาสไปสุโขทัยตอนหน้าแล้งหน้าร้อนน่ะรถมอเตอร์ไซค์ขับผ่านแม่น้ำได้เลยอ่ะ มันแห้งมากเลยแล้วรัฐสุโขทัยมันเป็นรัฐอินแลนด์คืออยู่ลึกเข้าไปและระบบของแม่น้ำยมอ่ะมันเป็นระบบแม่น้ำที่อาจจะเล็กอันดับท้ายๆในกลุ่มสี่แควนะท่านผู้ฟังปิงวังยมน่านเนี่ยก็มีวังกับยมเนี่ยที่รวมแล้วก็หายไปไงจริงไหมคุณอ๋อก็เหลือปิงกับน่านไง
โอ้ ค่ะ
พอระบบแควมันเล็กเพราะฉะนั้นผมกำลังมองเพิ่มจากคุณอ๋อคืออะไรนอกจากปกป้องป้องกันข้าศึกแล้วยังมีการ จัดการระบบการกักเก็บน้ำไง
อืม
เพราะว่าตอนหน้าน้ำใช่ไหมโอ้นี่มันเวลาพูดถึงนึกถึงรัชกาลที่9แล้วคุณอ๋อที่ท่านเป็นกษัตริย์ที่เป็นคิงแห่งนักพัฒนาคิงแห่งน้ำเพราะนั้นบุพการีพระมหากษัตริย์ของบ้านเราน่ะให้ความสำคัญกับน้ำมาเก่าแก่เพราะฉะนั้นเขาต้องจัดการไอ้น้ำตอนนี้เนี่ยน้ำฝนน้ำธรรมชาติมาเก็บไว้ที่สิริพงษ์มาเก็บเอาไว้ที่ตรีบูรณ์มาเก็บเอาไว้ที่ตระพังที่สระต่างๆและตอนหน้าร้อนก็คงเป็นแบบเนี้ยมันแห้งแล้งมากเลยที่สำคัญคือสุโขทัยเนี่ยมันเป็นเขตแห้งแล้งอ่ะผมเคยพูดนานมากแล้วไม่รู้ท่านผู้ฟังคุณอ๋อจำได้ไหมถ้าเราไม้บรรทัดวัดเนี่ยสุโขทัยกับพุกามจะอยู่ในระนาบพื้นที่ใกล้กันนะ
ค่ะ
ของแล้วอายุมันก็ไล่เลี่ยกันนะห่างกันไม่เกิน200ปีของเขาว่า900ปีพุกามนะของเราก็700ปีที่ถามว่าทำไมผมถึงไปเนรพุกามเพราะพุกามมาส่งอิทธิพลต่อศิลปะต่างๆในสุโขทัยเยอะมาก
ค่ะ
แล้วเรื่องของภูมิศาสตร์ก็เป็นเขตกึ่งทะเลทรายเราก็เกือบจะเป็นกึ่งทะเลทรายแต่ไม่ถึงขนาดนั้นก็แห้งแล้งเพราะฉะนั้นการจัดการเรื่องของกำแพงเมืองคูน้ำคันดินอลังการมากพอมาถึงอยุธยาสังเกตไหมเมืองหลวงเราจะย้ายลงเข้าหาทะเล
ค่ะ
เมืองหลวงเราจะย้ายลงเข้ามาหาชุมชนที่อุดมไปด้วยแม่น้ำต่างๆโอ้โหท่านผู้ฟังนึกภาพสิครับไหนจะเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกของเกาะเมือง ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไหนจะแม่น้ำป่าสักแม่น้ำลพบุรีทั้งลพบุรีเส้นจริงที่ไหลลงไปสู่แม่น้ำป่าสักทั้งลพบุรีที่ขุดขึ้นใหม่ให้เอี้ยวมาลงแม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านเหนือของเกาะเมืองอยุธยาไหนจะความอลังการของแม่น้ำเจ้าพระยาที่มาไหลเจอกับแม่น้ำป่าสักที่ป้อมเพชรตรงวัดพนัญเชิงมันเป็นการตอบโจทย์ได้ว่าน้ำสำคัญการจัดการน้ำสำคัญการชักน้ำสำคัญการสร้างคูน้ำคันดินกำแพงเมืองก็สำคัญแต่น่าเสียดายมากท่านผู้ฟังครับกำแพงเมืองอยุธยาเนี่ยสมัยโบราณถ้าดูภาพเก่าจากการบันทึกของพญาบัวราชธานินทรเดชคุปเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีภาพถ่ายโบราณซึ่งอยุธยากำแพงใหญ่โตมโหฬารมากหนอยิ่งใหญ่มากนะครับปัจจุบันคือออกไปอยุธยาเคยเจอกำแพงเมืองอยุธยาไหม
อืมเหมือนไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็นแล้วรู้ไหมมันอยู่ที่ไหน
อืมไม่ทราบค่ะ
ก็ไอ้ถนนที่แล่นรอบเกาะทั้งหมดนั่นแหละ
อ๋อ
ถนนที่เราแล่นรถตุ๊กๆกบอะรอบเกาะที่เราไปซื้อโรตีรอบแม่น้ำอ่ะมันเป็นถนนที่สร้างทับบริเวณเนี่ยแนวกำแพงเมืองเก่าถ้าผมจำไม่ผิดน่ะเหลืออยู่ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่ตรงวัดพันมิกราชเหนือพระที่นั่งสุริยาตมรินทร์ฝั่งแม่น้ำลพบุรี กับอีกเศษส่วนน้อยนิดที่อยู่ตรงสะพานปรีดีธำรง ทางด้านแม่น้ำป่าสักที่ตะวันออกยังคงเหลืออยู่ก็เป็นการรื้อกำแพงเมืองใครจะว่าก็มาสร้างกรุงเทพหรือก็ถากถางไปก็จบข่าวแต่เป็นการบอกว่าก็ยังคงให้ความสำคัญในการสร้างกำแพงเมืองและให้ความสำคัญในการขุดคลองขุดน้ำเชื่อมความสัมพันธ์กันของอยุธยาแล้วก็ขยับเมืองลงมาหาทะเลเพื่อหาทางออกแล้วก็เปลี่ยนจากทฤษฎีรัฐที่อยู่ heartland ข้างในเริ่มขยับเข้ามานี่ใช้ศัพท์รัฐศาสตร์สมัยใหม่คือ rimland อ่ะก็คือเริ่มเข้ามาหา ฝั่งของทะเลของน้ำมากขึ้น
ค่ะ
ที่ถ้าเราย้อนขึ้นไปทางเหนือล่ะล้านนาเชียงใหม่ก็ได้รับอิทธิพลมาจากพม่าเช่นเดียวกันก็มีการสร้างกำแพงเมืองเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะฮะเราจะเห็นว่าเชียงใหม่ถ้าเราไปเที่ยวท่านผู้ฟังมันก็จะมีกำแพงเมืองของเชียงใหม่ในเมืองกับนอกเวียงก็จะมีประตูเมือง5ประตูอย่างประตูท่าแพอย่างเงี้ยคุณหนอรู้ไหมทำไมชื่อท่าแพ
ไม่ทราบค่ะ
ก็ท่าเนี้ยมันเดินลงไปถึงแม่น้ำปิงมีแพเอาไว้ค้าขายลงไปทางเมืองทางใต้
อา
เขาจึงชื่อว่าประตูท่าแพ
ค่ะ
ก็ให้ความสำคัญกับประตูที่สำคัญตรงกับแหล่งน้ำและยังคงมีการขุดคูน้ำคันดินกรณีเชียงใหม่เนี่ยผมก็เสียดายมากเลยนะเราก็ไม่สามารถจะทัดทานความเจริญของเมืองได้นะผู้ฟังเราพบภาพเก่าโอ้โหกำแพงเมืองเชียงใหม่อลังการมากเลย มันก็เข้าสู่อีหลอบเดิมครับผู้ฟังครับก็ทำเป็นถนนล้อมรอบทั้งหมดแล้วไม่มีกำแพงเมืองเหลืออยู่ไม่ถึง 20% เดชะบุญนะเหลือแจ่งก็คือมุมอ่ะแจ่งตะตำแจ่งสีภูมิเนี่ยแจ่งอะไรต่างๆจำไม่ได้หมดเนี่ยอยู่ตรงเชียงใหม่แต่ไอ้คูน้ำคันดินเป็นสี่เหลี่ยมก็มีอยู่เป็นต้นนี่ความสำคัญ นอกจากนั้นแล้วพอมาถึงสมัย กรุงธนบุรีนะต่อจากอยุธยาเนี่ยแล้วก็มาสร้างเมืองอยู่ที่ฝั่งธนเมืองแห่งสมบัติเนี่ยก็มีการสร้างกำแพงเมืองเล็กๆเพราะว่าเมืองเราเล็กนะเพิ่งจะผ่านจากการเสียกรุงศรีอยุธยามาเนี่ยก็มีสร้างกำแพงเมืองเผอิญมันไปสร้างอยู่เมืองที่มีลักษณะที่ว่าอกแตก เมืองอกแตกคือกรุงธนบุรีเนี่ยทางด้านทิศตะวันออกจะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
และเผอิญทางด้านทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้เนี่ยมันเป็นส่วนเดิมของลำน้ำเจ้าพระยาเส้นเดิมที่ไหลผ่ากลางเมืองเรารู้จักปัจจุบันก็คือคลองบางกอกน้อยบางกอกใหญ่ เพราะนั้นหนึ่งแน่นอนล่ะกำแพงเมืองสำคัญและกำแพงเมืองกรุงธนบุรียังเหลืออยู่นะครับรู้ไหมที่ไหนคุณออก
ที่ไหนคะ
พระราชวังเดิมกรุงธนบุรี
อา
เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นอีกเรื่องนึงที่จะพูดเอาไว้คือวันที่28 ธันวาคมวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทางกองทัพเรือน่ะก็จะเปิดให้เราไปสักการะบูชาแล้วก็เที่ยวชมพระราชวังเดิมเราจะเห็นกำแพงเมืองของพระราชวังเดิมเห็นป้อมวิชัยประสิทธิ์ซึ่งอยู่ตรงข้ามป้อมวิชาเยนฝั่งกรุงเทพแต่ป้อมวิชาเยนไม่มีแล้วแต่ป้อมวิชัยประสิทธิ์มีอยู่ก็เห็นกำแพงเมืองเลยแต่เมืองเนี้ยอยู่ต่อมาไม่ได้แล้วเพราะอะไรมันเป็นเมืองแม่น้ำผ่ากลางเมืองเพราะไอ้ด้านในที่โค้งข้างในอ่ะข้าศึกมันมาได้
ค่ะ
แล้วลักษณะของเมืองแบบเนี้ยมันจะเหมือนกับเมืองพิษณุโลกคือเมืองตกแตก
อืม
ล้นเกล้ารอหนึ่งท่านจึงย้ายเมืองจากกรุงธนบุรีเมืองอยู่ฝั่งกรุงเทพมหานครมาเป็นทางฝั่งตะวันออกโค้งแม่น้ำก็ฉีกแม่น้ำพุ่งไปตะวันตกทำให้กำแพงเมืองและคูน้ำคันดินและกำแพงเมืองไม่ถูกกัดเซาะหนำซ้ำดินยังงอกด้วยเพราะเป็นฝั่งที่ดินมันงอกออกมามีการขุดคูเมืองชั้นในถึง3ครั้งครับผู้ฟังครับคูเมืองเดิมที่เราเรียกว่าคลองหลอด2ก็มีคลองโอ่งอ่างบางลำพู และ3คือคลองพดุงกรุงเกษมท่านจะเห็นได้ว่าการจัดการเรื่องของน้ำการขุดคูน้ำคันดินการสร้างกำแพงเมืองมันตอบโจทย์เรื่องความมั่นคงของชาติ มันตอบโจทย์เรื่องแนวคิด concept เรื่องมหานาทีล้อมเขาพระสุเมรุอันมีสถาบันพระมหากษัตริย์ทางกษัตริย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาลมันตอบโจทย์เรื่องของการอุปโภคบริโภคและการคมนาคมขนส่งเพราะฉะนั้นเรื่องของที่เราไปบรรยายในโครงการเพชรในตมเนี่ยของกอรมนกับคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรเนี่ยก็ได้นำเสนอให้นิสิตนักศึกษาได้นำเรื่องของความภาคภูมิใจความในชาติในหัวข้อที่ว่าวิวัฒนาการความมั่นคงของชาตินะครับผ่านเรื่องของคูน้ำคันดินคลองและแม่น้ำเพื่อปลูกฝังและผ่องถ่ายให้สร้างอุดมการณ์ความรักในชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ต่อไปครับ
ค่ะและนี่คือเรื่องราวที่เราฝากกันไว้นะคะสำหรับวันนี้วันวาน Diary นะคะซึ่งต้องขอบคุณทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สาระมีผลกิจอาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการการท่องเที่ยวโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะที่นำข้อมูลดีๆมาฝากเราในวันนี้ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ด้วยความยินดีครับ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลลภาเขียวแก้วค่ะ